สีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้ความรักมากมีดานเดือน สิ่งใดให้รุ่งร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday.
ก็สาธุสาธุขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อ่ะอวยพรตัวเอง
ก็ ขอให้เอ้าอธิษฐานไง ขอมีความสุขมากๆนะครับกับตัวเองนี้อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่อวยพร
ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป นะครับให้ มีงานเยอะๆ <laughs> ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดเดือนตลอดวัน ทุกๆปีนะครับยิ่งยืนนานนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนปลอดภัยและได้ชมทุกคนโชคดีทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ น้ำลายไม่ต้องลูกนี่ด้วยนี่ด้วย เป่าพุทพุทโอ้โหน้ำลายหยด อันนี้อันนี้เป่าพุท
เป่าลูกไม่ใช่ดูด
ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆศิลปินพี่ๆน้องๆทุกท่านขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณพ่อมารักแม่ดวงแก้วขอบคุณคุณแม่เรืองรอง ขอบคุณคุณสมานคุณใจขอบคุณทุกคนครับขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับขอบคุณครับรักกันตลอดไปวันนี้โชคดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
แล้วก็
ครับ อ่าไอ้หนูคนนั้นน่ะ
คนไหนครับ
ที่จะมาเป่า